ผมเคยโดนนอกใจมาแล้ว7ครั้งครับแต่ผมก็ยังให้อภัยเขามาตลอดผมยังตัดใจกับเขาไม่ได้สักทีทั้งที่เขาบอกขอห่างแล้วครับ
นอกใจตั้ง7ครั้งใน2ปีนี่แบบโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม ค่ะ
Club Friday.
เชื่อใจไม่ได้อีกแล้ว
ผมเคยโดนนอกใจมาแล้ว7ครั้งครับแต่ผมก็ยังให้อภัยเขามาตลอดผมยังตัดใจกับเขาไม่ได้สักทีทั้งที่เขาบอกขอห่างแล้วครับ
7ครั้ง
อืม
จากผู้ชายคนเดิม
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะแล้วทุกครั้งมันจบลงยังไงอะคะ
คือ ทุกครั้งจบลงด้วยการเคลียร์ว่าจะไม่เกิดครั้งต่อไปแล้วก็
หมายถึงว่าเขาเลือกเรา
ใช่ครับเขาบอกเขาจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วเขาให้ผลทุกครั้งก็คือเขาบอกว่าเราทะเลาะกันบ่อยเกินไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วการทะเลาะของเราอะทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะไอการทะเลาะบ่อยอะ
ส่วนมาก ทะเลาะกันเรื่องแบบเรื่องไม่ค่อยน่าทะเลาะอะครับเช่นแบบไปกินข้าวหรือว่าจะไปที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยแบบเราติดอยู่กับเพื่อนมากเกินไปหรือว่าเวลาไม่ตรงกันส่วนมากจะเป็นก็เรื่องแบบนี้แต่ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันเราก็จะแบบเคลียร์กันตอนนั้นเลยเราจะไม่ปล่อยให้แบบข้ามวันครับ
เราเป็นแบบนั้นอย่างที่เขาบอกไหมคะว่าเราเองก็ให้ความสำคัญเขาน้อยเหลือเกิน
มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับอาจเป็นเพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเรามีเวลาไม่ตรงกันด้วยครับจึงทำให้ไม่ได้เจอกันบ่อยครับแต่ว่าก็ยังเห็นหน้ากันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ในที่สุดแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาที่ปัญหาเนาะทะเลาะกันบ่อยก็ต้องแก้ว่าทำไมทะเลาะกันแต่
ครับ
เขาเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการนอกใจแล้วก็บอกว่าก็เพราะว่าก็ทะเลาะกันไงเลยไปมีคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครั้งที่7แล้วกะทิคิดว่าจะทำยังไงต่อไปอะคะ
ครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกครับ
กะทิน้องอยู่ยังไงให้7ครั้งนั้นน้องไม่ระแวงอะคือพี่รู้สึกว่าโดนสักครั้ง 2 ครั้งเนี่ย
ผมระแวงทุกครั้งผมระแวงทุกครั้งครับเราจะมีเวลาปิดเทอมในช่วงมหาลัยใช่ไหมครับก็จะปิดประมาณ2เดือนเวลาปิดเทอมเป็นช่วงที่ผมระแวงทุกครั้งของการปิดเทอมครับ
ค่ะ แล้วก็ทะเลาะกันอีก
ใช่เขาจะมีปัญหานี้ตลอดช่วงปิดเทอม คือการนอกใจครับ
กะทิยอมรับความจริงก่อนไหมว่าในที่สุดแล้วหรือว่าคนคนนี้เขาไม่ได้รักเราขนาดนั้นการนอกใจซ้ำๆๆๆๆๆอะค่ะอ่ะพี่พูดตรงๆกะทิก็ทำเป็นถูกไหมล่ะนอกใจน่ะ
ครับผมแต่ผมไม่ผมรู้แล้วนอกใจเป็นไงผมอาจจะแบบมีเผลอใจแต่ผมไม่เคยคิดจะแบบไปคุยจริงๆจังๆหรือว่าจะเพราะผมมาให้เกียรติแฟนตัวเองเวลาผมเวลาคบใครครับ
แล้วเราทำไหม นี่ไง แล้วเขาให้เกียรติหนูไหมล่ะใช่ป่ะคะที่จะบอกว่าการนอกใจอ่ะใครก็ทำเป็นแต่ที่เราไม่ทำเพราะเรารักเขาใช่ไหมคะเราถึงทั้งให้เกียรติกลัวเขาเสียใจเพราะเราแต่เขากลับไม่รู้สึกแบบเดียวกันเลยตั้ง7ครั้งแล้วค่ะน้องคะเขาเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขานอกใจกับที่เสียใจถูกไหม
ครับ
แต่เขาก็ยังทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้ว
ค่ะ
ครั้งล่าสุดนี้อันนี้เริ่มแบบว่าเปิดเผยเต็มที่ละ
ค่ะ
คุยกันอยู่เพิ่งคุยกันแล้วยังไงคะกะทิถามเขาไหมว่าแล้วจะยังไงต่อ
ผมก็เลยอยู่เฉยๆพอเราคุยกันถึงเรื่องนั้นเขาบอกว่าพี่ที่คุยกันอยู่
ค่ะ
สักพักผมก็เงียบเขาก็เงียบเขาก็บอกว่าถ้าพูดอะไรจะโกรธไหมเขาบอกว่าขอห่างกันได้ไหม
ค่ะ
เผื่อมีอะไรจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ช่วงนั้นผมแบบเหมือนผมอยู่คนเดียวไม่ได้ก็เลยบอกว่าขอพยายามอีกครั้งได้ไหมเผื่ออะไรจะดีขึ้นถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆผมก็จะขอถอยห่างออกมาเองผมผูกพันกับเขามากครับผมคบเขาประมาณ2 ปี 8 เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบเหมือนรู้สึกผูกพันกับเขามากกว่าเขาบอกว่า ที่ขอห่างเพราะว่ารักเราไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนตั้งแต่แรกแล้ว
<chuckles>
ค่ะเขาชอบความตื่นเต้นก็ต้อง
ความรักไม่ใช่รถไฟเหาะตีลังกานะ
เดี๋ยวนะกะทิคบเขามา2 ปี 8 เดือนเขานอกใจ7 ครั้งเนี่ยนะ
ครับ
น้องเห็นหรือยังว่ามันไม่ใช่แค่2 ปี 8 เดือนแล้วบอกว่าน้องผูกพัน
ที่ <coughs> ที่น้องพูดถึงคำว่าผูกพันน่ะน้องผูกพันอยู่ฝ่ายเดียวอะ
ใช
อีกคน่พี่ไม่เห็นเขาผูกพันกับน้องด้วยเลยอะ
นอกใจตั้ง7 ครั้งใน2 ปีนี่แบบโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม ค่ะแล้วพอบอกว่าอะกลับมาอีกสักทีหนึ่งแล้วยังไงคะผลเป็นยังไง
ค่ะ
ด้วยความที่ผมแบบยังรักเขาอยู่อะพี่ผมก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยแบบตอบไปว่าขอแบบนี้ได้ไหมเขาบอกโอเคพอหลังจากตอบคำตกลงนั้นแบบทั้งเขาและผมยินยอมข้อตกลงนั้นผมก็เลยแบบความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมเลยอะพี่แต่ผมก็ยังทิ้งเขาไปไม่ได้สักทีอะ
วันนี้ต่างหากที่กะทิต้องยอมรับความจริงพี่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการหลอกแล้วนะพี่ไม่ได้เห็นเขาหลอกแล้วนะเขาบอกทุกอย่างตรงมากมีคนอื่นคือมีคนอื่นเป็นพี่ที่คุยกันเขาก็บอกแล้วว่าคนนั้นคุยกันอยู่และเขาขอห่างเราด้วยเราแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้กะทิยื้อแทบตายก็ได้คนไม่มีใจมา1 คนแล้วนะใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ต้องยอมรับค่ะว่ากะทิรักเขามากมากกว่าที่เขารักเราเยอะเลย
ใช่ครับ ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อยๆเอาความรักที่ให้เขามาให้ตัวเองเถอะกะทิจะได้ไม่ต้องมีการเสียใจจากการนอกใจครั้งที่8ครั้งที่9ครั้งที่10
Club Friday.
เชื่อใจไม่ได้อีกแล้ว